สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยูทูบและเฟซบุ๊กแฟนเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ เป็นกำลังใจ ทักทายกันพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ หรือว่าจะเป็นไผอยู่ไสเนาะ ยามพ้อยามเห็นกันเวลาไปถ่ายคลิป ก็จะมีคลิปทั้งแบบนั่งเว้านั่งจาแบบนี้ มีโน่นนั่นนี่เว้าสู่กันฟัง แล้วก็มีคลิปภาคสนาม ตามไปเบิ่งหมอลำก็ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งออนซอนไปนำกันจั่งซี้เนาะ ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ยามพ้อยามเห็นกัน ขอบคุณพิเศษ เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อย พ่อเอก ครอบครัว ถือว่าเป็นครอบครัวสายบุญ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่คือศิลปินสายบุญพี่น้อง ตามที่เฮาได้เห็นเนาะ บ่ว่าอีหล่าสิไปไสมาไส พอมีเวลา อีหล่าก็จะเข้าวัดทำบุญนะคะ หรือว่าทำบุญให้คนที่ยากไร้กว่า ให้คนที่ขาดแคลนกว่าจั่งซี้เนาะ ก็คือมีจิตใจที่เป็นคนจิตใจดีพี่น้อง เป็นคนจิตใจที่มักทำบุญอยู่ตลอดนะคะ ก็คือถ้าไปทำการแสดงเนี่ย ถ้ามีเวลาเนาะ จะเห็นแม่หน่อย จะเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ ออกมาทำบุญอยู่ตลอด อาจจะเป็นร้านสอยดาวบ่ ไปบูชาโน่นนั่นนี่ คือจั่งมื้อนั้นไปทางขุขันธ์ แม่หน่อยก็ทำบุญ ทำเบิดสู่สิ่งสู่อย่างพี่น้อง เพิ่นมีให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ด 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 ไปเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง สาวน้ำยืนถ่ายไว้เป็นช็อตเป็นช็อต ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะคะ ล่าสุดพี่น้อง สาวน้ำยืนไปเห็นคลิปกับป้านางค่ะ ไปเห็นคลิปกับทีมงานหลังบ้าน เพิ่นว่ารถมาส่งของที่บ้านอีหล่า อยากรู้ไผน้อเป็นคนสั่งฆ้องใหญ่จากบ้านทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร อุบลค่ะ เพิ่นว่า สรุปแล้วคนสั่งก็คือแม่หน่อย ก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ กับพ่อนนท์ว่าซั่นเนาะ เพิ่นร่วมกันทำบุญ ฆ้องใหญ่บักใหญ่พี่น้องค่ะ หลายบาท หลายบาท ได้ยินแว่วๆ ว่าประมาณ 27,000 ประมาณนี้นะคะ ก็คือสั่งมาถวายวัดบ้านหนองคูพี่น้องค่ะ กะ อุ้ย เอฟซีเห็นแบบนี้กะออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ คือความเชื่อล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าถวายฆ้อง ถวายหยังนี่ก็คือให้โด่งให้ดังไกล ให้เสียงก้องกังวานจั่งซี้เนาะ ก็คือเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล คือว่าเนาะ ถ้ามีโอกาสถวายก็อยากถวาย คือว่าแม่นบ่พี่น้อง แต่คนที่บ่ได้มีโอกาสถวายนี่เด้พี่น้อง ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง จากมาลัยออนไลน์แน่ จากมาลัยที่พี่น้องให้เป็นทิป เป็นทิปด้านหน้าเวทีเนาะ TIP ทิปเนาะ ภาษาอังกฤษ ทิป ที่แปลว่ารางวัลน้ำใจ แปลว่าทิปนี่ล่ะพี่น้อง ที่หยิบยื่นให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ มาลัยทิปต่างๆ นี่ล่ะ นี่ล่ะก็มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้ครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งได้ทำบุญนะคะ เห็นแบบนี้เฮาก็ออนซอน เฮาก็ดีใจนำ มาเบิ่งว่าพี่น้องออนซอนนำจั่งใดแน่เนาะ นี่ มาเบิ่ง ป๊าดแหม เอฟซีแห่ร่วมอนุโมทนาบุญกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องค่ะ แบบหลายเลยทีเดียวอยู่ที่คลิปของป้านางนี่นะคะ เพิ่นว่านี่ล่ะครับ เพิ่นว่าให้มาลัยให้ทิปน้องไป มันก็ได้บุญได้กุศลไปพร้อมๆ กันกับครอบครัวอีหล่าน้อย มันก็ภูมิใจที่เฮาได้สนับสนุนอีหล่า รักบ่มีข้อแม้ ว่าซั่นนะคะ นี่ สุดยอดครับ อนุโมทนาบุญนำครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยพ่อเอก เพิ่นว่านะคะ ดีใจเพิ่นถวายฆ้องเสียงดังกังวานไกลค่ะ เพิ่นว่านั่น เห็นบ่ เป็นความเชื่อเด้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าถ้าเฮามีโอกาสได้ถวายฆ้อง ได้ถวายฆ้องให้กับวัดกับวาจั่งซี้ ก็คือเป็นความเชื่อว่านี่ล่ะจะดังไกล ดังกังวาน ดังไกล คือเพิ่นว่านะคะ สาธุ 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 อนุโมทนาบุญนำพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่าเนาะ ให้ครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยหล่าอุ๋งอิ๋งมีชื่อเสียงโด่งดัง ดังเช่นเสียงฆ้องที่ดังก้องกังวานไปทั่วสารทิศครับ อนุโมทนา อนุโมทนาสาธุด้วยครับ เพิ่นว่า เอฟซีแห่อนุโมทนาบุญนำพี่น้อง สาธุ สาธุ ขอให้ผลบุญจงปกปักรักษา ให้เจริญรุ่งเรืองมากมายตลอดไป เพิ่นว่านะคะ อนุโมทนาบุญกับครอบครัวแม่หน่อย พ่อเอกด้วยนะคะ พ่อนนท์แม่นละเนาะ พ่อนนท์ด้วยนะคะ สาธุ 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 อนุโมทนามิ เพิ่นว่านะคะ อนุโมทนาสาธุจ้า ดังก้องกังวานเลยจ้า เพิ่นว่านะคะ อนุโมทนาบุญสาธุค่ะ ครอบครัวลูกสาวแห่งชาตินะคะ เพิ่นว่า ถวายก็ฆ้อง เสียงอีหล่าเลยก้องกังวาน คือฆ้องที่ตีก้องลึกกินใจ สาธุ สาธุนำ สาธุ สาธุนำเด้อ บุญถวายฆ้อง สาธุ สาธุ เพิ่นว่านะคะ เอฟซีแห่คอมเมนต์อนุโมทนาบุญนำอีหลีพี่น้องค่ะ อนุโมทนาบุญ สาธุบุญนำครอบครัวอีหล่าเด้อครับ สาธุ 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 เพิ่นว่าเนาะ ขอให้น้องดังก้องโลกเด้อ เพิ่นว่านะคะ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เอฟซีร่วมทำบุญเนาะ หรือว่าเอฟซีที่ให้รางวัลอีหล่าแหม ก็มีส่วนในการร่วมทำบุญต่างๆ พี่น้อง ยามเฮาเห็นอีหล่าทำบุญ เฮาก็มีความสุขเนาะ อิ่มบุญอิ่มใจไปนำ สาธุไปนำ คือว่านะคะ อนุโมทนาสาธุร่วมบุญถวายฆ้องกับครอบครัวแม่หน่อยพ่อเอก พ่อเอกสาวหล่า ครอบครัวพ่อนนท์ แม่บี พร้อมเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ ท่าน และป้านางด้วยนะครับ เพิ่นว่าสาธุ สาธุ สาธุ ว่าซั่นเนาะ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ อ่านก็มีแต่สาธุนี่ล่ะ แต่ว่ามีคนหลุดมีเลขมาอยู่เด้พี่น้อง ไปจอบเบิ่งว่าซั่น จอบเบิ่งเลขอัน เลขทะเบียนรถขนของมาส่งแหมพี่น้อง <laughs> บ้า เอฟซีก็ตาดีขนาดได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง จอบเบิ่งทะเบียนรถขนของมาส่งว่าซั่นนะ โอ้ยเนาะ เอา ส่อง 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 เพิ่นเห็นคักเห็นแน่อยู่บ่นี่ เพิ่นพิมพ์ถืกอยู่บ่ เดี๋ยวสาวน้ำยืนเบิ่งคักๆ 2798 พี่น้องค่ะ จอบส่องคักส่องแน่ 2798 ว่าซั่นนะคะ เนาะ จะแม่นคักหลาย เอามันหมานเด้อค่ะเด้อ พุ้น จะแม่นคัก ผู้จอบส่องเลขทะเบียนรถก็มีพี่น้อง <laughs> จะแม่นคักหลาย นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่เฮามีความรู้สึกว่าเฮามีความสุข อิ่มใจ อิ่มบุญเนาะ แล้วเป็นหยังหลายคนถาม คือให้รางวัลอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ มีหน่อยป้อนหน่อย มีหลายป้อนหลาย แล้วแต่สิว่าเนาะ ป้อนใส่มืออีหล่าจั่งซี้นะคะ สาวน้ำยืนก็คือจั่งอีหล่าบ่สำบายเนาะ มื้อนั้นก็ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่า ก็ป้อนใส่มือก็มีพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ลูกสาวในการเฮ็ดสิ่งดีๆ พี่น้อง ในการเฮ็ดสิ่งดีๆ นะคะ แล้วให้เขามีกำลังใจอย่างต่อเนื่องนะคะ บ่แม่นว่าให้เทื่อเดียวแล้วจบเด้ ก็ให้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าอาจจะเทื่อละหน่อย เทื่อละนิด เทื่อละตามกำลังเฮามีอยู่น่ะนะพี่น้องค่ะ ลางเทื่อก็ป้อนใส่มือเอาจั่งซี้แม่นบ่ เทื่อละ 100 200 แล้วแต่สิว่ากันไปจั่งซี้นะคะ นี่ล่ะก็อิ่มใจไปนำตลอดพี่น้อง ยามเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เห็นครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พาไปทำบุญโน่นนั่นนี่ หรือว่าบริจาคสิ่งของโน่นนั่นนี่ ให้ผู้ที่ขาดแคลน ผู้ที่ยากไร้กว่าจั่งซี้เนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญไปนำนะคะ ให้ครอบครัวอยู่ดีมีแฮงคือว่าเนาะ ให้โด่งดังไกลเสียงก้องกังวาน คือฆ้องที่นำมาถวายเนาะ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นแม่หน่อยและครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะ แล้วก็พ่อนนท์เนาะ พ่อนนท์นำที่เพิ่นบอกว่าร่วมกับพ่อนนท์ว่าซั่น ในการจัดซื้อถวายวัดบ้านหนองคูเทื่อนี้นะคะ เอา เว้าเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ สู่กันฟัง ส่วนมื้อแลงพี่น้องค่ะ วันที่ 8 นะคะ มื้อนี้วันที่ 8 มีนาคม อยู่บ้านหัวดอนเด้อค่ะเด้อ มหาชนะชัย ยโสธร ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ